ดูนะฮะ
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับพี่น้อง
อ่ากำลังจะการแล้วคอยดูจะลุ้นโชคมันอาจจะโดนอ่ะนั่นเรียบร้อยเลยได้แล้วเออ
อ๋อ ต้องเป็นอย่างนี้อ๋อ
ได้เลยได้ได้ได้เลยได้เลยโอ้
ฟอร์ดเรนเจอร์
ฟอร์ดเดีย
วิ
อะไรนะ อะไรร้อยห้า
ร้อยห้าสิบดอลลาร์ไปเก็บไว้ร้อยห้าสิบดอลลาร์ ร้อยดอลลาร์ก็สามพันหกอันนี้อีกห้าสิบก็ เดี๋ยวประมาณห้าพันเนาะ
ค่ะ
โอ้
ยังไงยังไงไปลุ้น
มาถึงแล้วนี่เหรอที่เราเห็นไกลๆเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับคาสิโน
วานก่อนเดี๋ยว
มาแล
เอาพี่ลองลุ้นรางวัลดูนะครับผมว่าเอ๊ะนี่เขาให้เปิดอันนี้นะ
้ว อ่า
เปิดอันนี้เดี๋ยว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 มันมันตรงผมเห็นโคเขาโพสอยู่มันเวลาตรงแล้วมันจะได้รางวัลนะฮะอันนี้มันไม่ตรงอันนี้เราเก็บไว้ก่อนตอนนี้มีอยู่สองกระป๋องนะ
อยู่ตรงใช่ไหม อ่า เป๊ะเลยใช่ไหม
ที่มีมีมันไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่อาจจะมีสิทธิ์อันนี้พี่ไว้เนี่ย
หนูหนูเอา หนูเอาเนี้ยหนูเอาเอาที่ไม่เหมือนใครเนี่ย
เนี่ย เอาไม่เหมือนใคร
เออชอบชอบไม่เหมือนคนอื่น
โอเคครับพี่อันนี้เดี๋ยวใครจะรุ่นก่อนใคร
เอาเอาพริกพริกเกาเลย
อันนี้ อู้อันนี้ว้าว
อ่าฮะ
อู้
เตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะเส้นหมี่นะน่าน่าทาน
น่าทานอ่ะ
พี่เกาอ่ะ
ให้ผมลุ้นก่อนใช่ไหมครับผม
ลุ้นเลย
อ่าดังเช็ดตามในคอเบียร์รู้สึกว่ามันอาจจะโดนนั่นแหละ
อะไรโดนอะไร
นะครับผม โดนแล้ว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 
เราเปิดลุ้นกันเฉยๆนะพี่น้องโอ้ย
โอ้แน่นอนแน่นอน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหผมผมบอกแล้วเห็นไหม
อะไรอ่ะ
ฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์
ว่าไหมโอ้โหหนึ่งกระป๋องครับผมนี่ได้
โอ้กิน
อ่า
แล้วหนึ่ง
ฟรีแล้ว
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
กระป๋องครับผมนี่ครับผมอันนี้ อ่ะตอนตอนนี้ต้องรอต้องรอผู้จัดการนิดนึงว่าต้องให้ผู้จัดการลนลนโชคก่อนนะเดี๋ยวดูขอผู้จัดการดูนะครับผมผู้จัดการเอาดีๆนะผู้จัดการพอ
อ่า อ่าผู้จัดการ เออ
ผู้จัดการดีๆนะผู้จัดการอีกแล้วผู้จัดการ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วโอ้ยตายแล้ว
ออกุล
เอาคุณ
อ๋อคุณอ่ะ
ออกุล
ของลุงเด่นได้โอเคนี่
อ่ะเอาดูลนลนคันนี้ดูนะท่าน
อ่ะดู
ท่านท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวคอยดูนะฮะ
เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับพี่น้อง
อ่ากำลังจะการแล้วคอยดูจะลุ้นโชคมันอาจจะโดนอ่ะนั่นเรียบร้อยเลยได้แล้วเออ
เออ อ๋อต้องเป็นอย่างนี้อ๋อ
ได้เลยได้ได้ได้เลยได้เลยโอ้
ฟอร์ดเรนเจอร์
ฟอร์ดเดีย
วิ
อะไรนะ อะไร
หนึ่ง can หนึ่ง one can
โอ้โห
วันแคน ครับได้หนึ่ง
one can
ตกใจหมด
กระป๋อง
เอาซื้อสามกระป๋องได้ได้ฟรีสองกระป๋องเอาไป
นึกว่า <laughs>
ประเทศนี้ซื้อสามฟรีสองพี่น้องอ่ะไม่ต้องไปไหนกันละ
เออ
แน่นอนครับ
โอเค
ซื้อสามกระป๋องฟรีสองกระป๋องอ่ะไม่จะคิดว่าจะได้ไปไหนเลยวันเนี้ยอยู่นี่ทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวลุ้นฟรีอีกสองกระป๋อง โอ้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปใส่แล้วพี่น้อง กล้าเที่ยวนะประเทศเนี้ย
อ่า งั้นเวลาไปหาต้องไปหาตามที่พี่พี่ก้าวบอกนะแนะนำอ่ะ
อ๋อ
แต่นี่ดูตอนที่เขาเห็นเพื่อนๆเขาว่ากันต่อกันนะท้ายนี้มันตรงหรือตอน
อืม
ถ้า
ท้ายเนี่ยมันจะมีรางวัลใหญ่
จูกเนี่ยมัน ตรงกับเนี่ย
รางวัลใหญ่อยู่ประมาณสักห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญ
อืม
นะ
สรุปว่าสองกระป๋อง
อืม
อ่ารวมแล้วเราได้แค่สองวันนี้
โอ้ซื้อสามได้สองไม่มีไหนแล้วประเทศนี้อ่าเอาเก็บไว้
อืม เหมือนกับซื้อแค่กระป๋องเดียวอะเนาะแต่ได้กินสามได้กิน
อ่าครับผม
มีบางคนอ่ะมันน้ำอัดลมก็มีหมดนะครับน้ำอัดลมที่นี่เขาก็เมื่อวานเจ๊นั่นซื้อเป็นแพ็คซื้อมาเปิดเปิดลุ้นรางวัลอ่ะแกได้ยี่แกได้ยี่สิบกว่าเหรียญอ่ะแกแกซื้อมาแพ็คหนึ่งสามสี่ร้อยเนาะ
ห้า แต่เขาไม่กินนะ เออ
ครับผม
แกเปิดมาได้เงิน เจ็ดร้อยกว่า
แปดร้อย เจ็ดร้อย
แกได้ไม่กินน้ำเลยแกเปิดกินเปิดกินอย่างเดียว ชิมหน่อยดิ สองเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยเปิดมาได้อีกสองนะ
<laughs> อ่ะ
อันนั้นตึกตึกตึกโกรธยันไอ้ตึกมัน
โอ้
มองมองโอ้โหนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ข้างในเน้นๆเลยดูเลย
มามาตึกอะไรกัน พี่พี่ลองสักชิมสักเดี๋ยวได้เกิดด้วยกัน
อ๋อยังไม่ผมผม
เอาไม่หิว
ครับ
โยว่าตึกโกรธเดี๋ยวเอาจะบาดเนี่ยมันมาแก้วอะ
ผมจะกินน้ำส้มเกี้ยงนี่
พี่เขาเอาน้ำส้ม น้ำซุปอร่อยมากหวาน
เธอเธอดูดิพริกพริกที่นี่เขาเขามีนี่ด้วยพี่น้อง เขามีเต้าเจี้ยว
หวานนัว
เต้าเจี้ยวแล้วเขาเขาก็มีพริกสำเร็จรูปของเขาอย่างนี้
เขาจะมียังมีการบีบมะนาว ให้เราใส่มะนาวด้วย
พริกไทยก็
พริกไทย แล้วแล้วยังไม่พอที่นี่ก็ยังมี พริกกับกระเทียมดองพริกขี้หนูสวนดองครับอันนี้น่าจะกินกับลาบเนาะ
เอามานี่เลย
อ่า
อันนี้กินกับ
แล้วก็มีน้ำชาร้อนๆให้อย่างนี้นะ
พริกแบบออกหวานๆนะพี่แต่มันอาจจะงั้นเดี๋ยวควรจะหวานจับพริกใส่พริกป่นปนขนมก็ได้แล้วแต่
อืม โดดย้วยเลย
มันเป็นพริกพริกแต่อาจจะเป็นหวานหวานเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนใส่น้ำเชื่อมหน่อยๆโอ้แต่กลิ่นพริกดองหอมมาก กินกับก๋วยเตี๋ยวที่นี่กินกับพริกขี้หนูสวนสดดองครับ พริกขี้หนูสวนสดๆแต่เอามาดอง ดองเกลือดองน้ำปลาไม่รู้
ที่นี่เขาเอาเปรี้ยวนี่ต้องเป็นมะนาว
อ่าที่เมืองไทยก็ใช้แบบว่า น้ำส้ม
น้ำส้มสายชูเนาะ
ใช่ครับผม
แต่นี่เน้นมะนาวครับ เปรี้ยวจากมะนาวธรรมชาติ
ชิมดูชิมดู มาแล้วเราต้องชิม แต่ถ้าที่นี่ถูกปากน้องฝ้ายค่ะ
โอ้
อืมแทบจะทุกร้านเลย
อืม คืนนี้ถ้าเปิดทิ้งเฉยๆนะเปิดทิ้งเฉยๆนะพี่น้องไม่ได้กินนะ
ไม่กิน
เปิดเบิงเปิดลุ้นรางวัลกันเฉยๆ
ชอบลุง
โตโยต้าอะไรสวยดี
ลุงเด่นมาที่นี่จ้องแต่รถเขาอะ
อันนี้อันนี้กินกับอะไรเนี่ยเต้าเจี้ยวเนี่ย
ข้าวเหรอ
มีก็แล้วแต่คนชอบแต่คนชอบก็ชอบใส่อะไรด้วย
เออ
อืม อืมเผ็ดเผ็ด
เราพี่เรากินน้ำส้มเกี้ยงพี่กัน ส้มจี๊ดอ่ะ เดี๋ยวไปดูน้ำส้มจี๊ดกัน นี่ส้มจี๊ดครับพี่น้องคั้นมาแล้วก็เติมโอ้ มะนาวส้มจี๊ดนี่เพิ่งเคยกินนะครั้งแรกเลยเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกินได้นะ นี่เขากรองอีกทีหนึ่ง อ่า
มาจากเกา
ส้มเนี่ยต้นมันอยู่ไหนไม่รู้เนาะเนี่ยพี่น้องดู
ไป
เล็กนิดเดียวเนี่ย ขยันมากก็ผ่าครึ่งแล้วก็มาบีบคั้นเอาแต่น้ำไหมครับเนี่ยเมล็ดเมล็ดเยอะเลยหอม รู้สึกว่ากลิ่นหอมกว่าส้มเขียวหวานมากเลยนะอ่าแต่ผม บอกตรงเกิดมายังไม่เคยกินเนี่ยเขาบอกมันส้มจี๊ดกันนึกว่ามันจะส้มคนที่เขาใส่น้ำ ใส่อะไรเข้าไปไม่รู้นะครับเขียวๆครับพี่น้อง เขาใส่อะไรครับ นี่เด็กเขียวๆเนี่ย
อ่าคิวนี่ใช่ไหม
ตาย
น้ำชาครับผม
ฮะ
น้ำชา
ตายตาย
น้ำ
ชาน้ำชา
ใส่ชา
ครับผม
ใส่น้ำชาด้วย อ๋อ สั่งน้ำส้มจี๊ดแต่เขาใส่ชาให้ด้วยพี่น้อง อืม แต่ว่าที่คนเขาเจ๋งนี่เนาะ อืม น้ำส้มจี๊ดแต่ใส่ชาเข้าไปด้วยครับ เห็นไหม เดี๋ยวต้องชิมดูหน่อย อันนี้น่ากินนะ นอนไม่หลับหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องใส่ชาเนี่ย <laughs> นอนบ่หลับเด้อ
เราไปตรงตายเอาให้มาตอบให้
เออกินไปนอนบ่หลับเด้อ
เขาบอกเขาเพลินเพลินนิดนึงเห็นมีไทยอยู่
อืม อ๋อเขินเขินกล้องอ๋อ
ครับผม
อ๋อกุลอ๋อกุลอ่าเดี๋ยวชิมดู พี่น้อง อ๋อเธอถ่ายพี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ไม่เธอถ่ายพี่แป๊บหนึ่งไม่ใช่เลยหรอก พี่จะลุ้นฝา
ผ่านแล้ว
ฝานี่เนี่ยเอาไม่มีเหรอฝาอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม อ๋อไม่มีหรอ ไม่เหมือนกับแดงสเบิร์นหรอ
ครับ
หืมฝนตกเหรอ
ป่ะ
อืม
มันร้อน ถ้ามันดัง
อุ้ย จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ อุ้ยแล้วหอมมาก ชาอะไรเนี่ยมันชาพีชเหรอชาอะไร
งานนี้เขาก็บอกแค่นำช้าแล้วก็เขาดีกว่านี้
อืม อุ้ย fresh มากกินแล้วแบบ
สดชื่น
มีความ spicy หน่อยๆว่าใส่พริกเหรอ
เอา
มีความมีความ spice spice
แต่ตาเอาเต้ไปตาแบบ ละออ
อืมแต่อร่อย ส้มแบบ นี่แหละ นี้เลยนะเผ็ดแบบ ไม่ใช่เผ็ดส้มปิ๊ดเลยแบบ ลงไปในท้องยังรู้เลยว่าเป็นน้ำส้มอ่ะส้มจริง สดชื่นมากเลย เดี๋ยวให้ดูนี่หน่อย น้ำปลาจากต้นเลสาบไปน้องโอ้นี่ ปลาเข็งไงไงไอ้ปลาหมอ ปลาอย่างน้องวะที่นี่ ปลาปลาช้างเหยียบเป็นปลาสมอนะ ปลา จากต้นเลสาบนะ น้ำปลาเพิ่น สีไม่เข้มจัดน้ำปลาแท้ ทุกร้านจะต้องมี พริกดองกับอันเนี้ยกระเทียมดองครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว
อืมเขากินกับอะไร
กินก็ก๋วยเตี๋ยวไง
อืมเหรอ
พริกสดหอมอร่อยตาย <laughs> พี่ชิมหลายรอบแล้ว
อ๋อเอามาเทใส่ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เหรอ
อ่า
เอ้า
ไม่ต้องใส่พริกเธอลองชิมดูดิอร่อยมากเลย
อืม
กัดพริกขี้หนูสวนเข้าไปคำนี่
ใช่แต่มัน
ออกหูเลยเหรอ
แซ่บเลยแหละอ่า มันหอม ชิมดูสิ
อย่างนี้นะ
น้องฝ้ายหิวจริงอร่อยจริงพี่น้องนะกินจะหมดทุกชามอยู่แล้วเนี่ย
อืมข้าวพี่นวล
มีกระเทียมด้วย นะมีมีกระเทียมดองแล้วก็มีพริกขี้หนูสวน เดี๋ยวกลับไปพี่จะดองไว้บ้านเยอะๆเลยเนี่ยดองไว้กินกับลาบ
อืม
เป็นไงฮะ
มันจะหอมเนาะ เผ็ดแบบนี้
หืม
โอ้ พริกขี้หนูเนาะ
อืม
โอ้ อืม
อร่อย
เปรี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูก็หมูเน้นๆเลยเนาะมีเครื่องในอะไรครบครบเลยอ่ะอร่อยดี แซ่บแซ่บเราพี่ก้าวซัดเนี่ยแซ่บเลยพี่น้อง อ่ะขอตัวกินแป๊บหนึ่งครับ ลุ้นแป๊บเดียวได้สองสองซื้อสามกระป๋องได้สองกระป๋องอ่ะ คุณ อืมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก อุ้ยทำไมสีเปลี่ยนวะ เมื่อกี้ยังเขียวอยู่เลย
ของฉันด้วย
พอแล้ว เสียดายมัน เมื่อกี้เราจ่ายไปห้าดอลลาร์ครับพี่น้องใช้เงินดอลลาร์จ่ายเอาเลย <laughs> ว่าเงินมันจะข้ามด่านแล้วเงินเงินสกุลเรียวเราหมดเกลี้ยงแล้วเราเหลือแต่เงินดอลลาร์ตอนนี้เหลืออยู่ ร้อยเหลือเงินเท่าไหร่วะ
เหลืออยู่สองหมื่นกว่า
แลกมาแลกเงินมา เบ็ดเสร็จแล้วแลกเงินมาสี่หมื่นบาทนะเงินเงินนะเนี่ยสองหมื่น เงินบาทสองหมื่นเงินบาทเหลืออยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็เงินริวเอยเงินดอลลาร์เราแลกมาสองหมื่นตอนนี้เหลืออยู่ เงินดอลลาร์เราเหลืออยู่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบดอลลาร์ไปเก็บไว้ร้อยห้าสิบดอลลาร์ ร้อยดอลลาร์ก็สามพันหกอันนี้อีกห้าสิบก็ เดี๋ยวประมาณห้าพันเนาะ
ค่ะ
เงินหมื่นสองหมื่นเหลือห้าพัน แล้วก็ นี่อีก น้องกินข้าวเสร็จก็เดินเหลืออีกประมาณกี่กิโลพี่ก้าว
ประมาณสัก ห้าสิบโล
ห้าสิบโลเนาะถึง ด่าน พรด่านสงำครับพี่น้อง ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับเที่ยงวันครับพี่น้อง อากาศที่นี่สดใสสบายสบาย อากาศเริ่มจะหนาวจะเย็นกันนะครับ นี่ ลุ้นรางวัลกันไปเมื่อกี้เราเจอนุ่น เมื่อกี้เส้นทางที่เรามาเนี่ย เขาแบบ บริษัทเมื่อกี้แดงสเบิร์กเหมือนกันนะ
ครับผม
หรือคอมโมไดคอมโมไดมั้งเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แรงเสมอครับ
แดงสเบิร์ก
แดงๆอ่ะ
มันเหมือนเขากำลังจะมาสมมติว่ามีใครถูกรางวัลใหญ่เนี่ยทางบริษัทเขาก็จะเอา เหมือนกับหมอลำคอนเสิร์ตใหญ่เวทีใหญ่มาเลยครับแล้วก็ มาจัดบูธอ่ะตอนมาแจกมาแจกของอ่ะอ่ามี น่าจะมีคนถูกรางวัลใหญ่ครับอยู่ในอยู่ในเมืองนี้แหละเมื่อกี้กำลังตั้งเวทีกันเต็มงานใหญ่มากเลย น่าจะมีคนมาลุ้นได้รางวัลใหญ่กันนะเขาจะเขาจะเอาของมามอบ น่าจะเป็นรถ ส่วนมากถ้ามีเวทีใหญ่อย่างนี้แจกอะไรเนี่ยแจก
มอเตอร์ไซค์ถ้า
แจกมอเตอร์ไซค์
ครับ
โอ้
มอเตอร์ไซค์แล้วถ้าถ้าทุกรถใหญ่ก็จะไปที่ปราสาทที่พนมเปญ
โอ้ อันนี้น่าจะแจกมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องแต่ว่าบูธใหญ่มากอ่ะค่าจัดงานน่าจะแพงกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ <laughs> ดูแบบเวทีใหญ่มากแล้วก็มีบูธเล็กๆบูธอะไรเต็มไปหมดเลย อ่า ใครจะเป็นผู้โชคดีไปรู้เนาะพี่น้อง ไป อีกห้าสิบกิโลครับพี่น้องถึงหน้าด่าน โน่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเห็นใกล้ๆนั่นคือ อยู่บนดอยเลยเนาะแต่เป็นคาสิโนครับตอนนั้นก็คือติดกับชายแดนไทยก็จะเห็นคาสิโนอยู่บนดอยสูงๆนะครับเดี๋ยวเห็นหรือยังเห็นหรือยังนั่นแหละเห็นขาวๆสูงๆใหญ่ๆนะครับ นั่นคือคาสิโนแล้วเราก็จะเหมือนเทือกเขาที่กั้นระหว่างประเทศไว้พี่น้องถ้าลงจากเทือกเขานี่มาก็จะเป็นที่ราบที่ลุ่มหมดเลยครับจนถึงตัวเมืองเสียมเรียบเลย ดอยตรงนั้นเห็นไหม
จะมีเจ้ามหาอยู่อยู่หลายองค์อยู่อยู่บนโต๊ะหลายองค์เลย
อ๋อ
สามารถที่ว่าไปเลี้ยงโชคยังได้
<laughs>
<laughs> เออไปหาโชคได้นะเออไม่มี
เหมือนวัดดูไกลๆก็เหมือนวัดใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรเราเปรียบเสมือนว่าอ่ะตอนนี้เราเหมือนจะขึ้นไปอยู่บนวัดนะ
อืม
แล้วก็มีท่านมหา
ครับ
ท่านมหาอยู่หลายองค์นะมีอยู่หลายโต๊ะอยู่นะไปเสี่ยงโชคกันได้ <laughs>
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กาแฟอเมซอนทำงานแล้วนะ ก็มีอเมซอนกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเมื่อกี้ทำงานแล้วครับพี่น้องทำงานเต็มที่แล้วอเมซอนทำงานเต็มที่แล้ว โอ้ใหญ่เนาะ อยู่กลางเทือกเขาเลยเนาะ
ครับผม
นี่ ขามาไวกว่าขาไปเนาะ ว่าอย่างนั้นไหม
ว่าครับผม
ผมว่าขาขากลับเนี่ยไวกว่า
ครับว่า
ขามาโอ้นี่เขาเกี่ยวข้าวนี่ เกี่ยวมือกันนะพี่น้องสวยๆเลี้ยงวัวเป็นฟาร์มเกษตรนะครับ หลักๆที่นี่ก็คือมะม่วงหิมพานต์กับมะม่วงน้ำ มะม่วงขมิ้นอะไรนะ
ครับผม แล้วก็
อ่า
มันสำปะหลังก็จะส่งไทยเลย
มันสำปะหลัง ครับ สองข้างทางก็จะปลูกก็จะเห็นต้นมะม่วงกับต้นอันนี้เยอะเป็นพิเศษครับ มะม่วงหิมพานต์ นะครับพี่น้องก็ จะใกล้ถึงหน้าด่านแล้วมีเทือกเขาเทือกเขา เทือกเขาอะไรนะพี่แก้ว
นมน้องรัก
พนมดงรักเนี่ยกั้นระหว่างชายแดนไทยกับชายแดนกัมพูชาครับก็มีเป็นภูเขาแนวยาวๆเลยกั้นระหว่างประเทศเราไว้นะครับสวยมากงามมากภูเขานี่ก็ยังถือว่า ป่าไม้อะไรยังร่มรื่นยังสวยงามครับ นี่เขาถึงด่านละ เดี๋ยวเราก็ไปยื่นเอกสารก็ใช้พาสปอร์ตไปสแตมป์ออกนะครับฝั่งไทยฝั่งกัมพูชานะครับ นี่ เป็นการเดินทางที่ถือว่า ครบเลยนะงานทริปนี้เกือบเกือบครบแล้วครับพี่น้องในการเดินทางของเรายังมีบางจุดที่เดี๋ยวเราได้มาเก็บตกกันแน่นอนนะคอนเทนต์ข้างหน้านี่ โอ้มีน้ำไหลออกจากภูเขามาด้วย สวยๆเลย นี่นี่รถกัมพูชาก็อาจจะไปเที่ยวไทย
น่าจะไปโรงพยาบาล
เออ อันนี้ก็รถแท็กซี่ครับเนาะ
ครับผม
อ๋ออันนี้น่าจะกินดีเซลมั้งตัวนี้เนาะ
อาจจะแชร์แก้ไขแล้วจะใช้นี่แก๊สกัน
กันกันกันนะ
ไฮเลนเดอร์ใช่ถูกต้องตอนนี้เขาก็แก้มาใช้กันแก๊ส
วี หก นะ นี่ขึ้นออกจากนี้มานิดเดียวก็จะเจอหน้าด่านแล้วพี่น้อง
เขา เขาจะขึ้นช้ากว่าเราเพราะเขาคนเขาเยอะกว่า
อ่า วี หก
ใช่เต็มคันรถเลย
เต็มรถเลย
นะไปหาหมอแล้ว
ถ้าคนที่นี่ส่วนมากก็จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลไทยเนาะที่อุบลที่นั่นเนาะ
ครับผมที่บน
เออ พอห่างจาก ศรีสะเกษนี่ก็ติดอุบลเลยก็ไม่ไกลครับร้อยกว่าโล
ครับผม ขับรถอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงสองชั่วโมงนิดๆว่าผมว่า
อ๋ออย่างนั้นตอนเย็นนี้ผมไปนอนอุบลก็ยังทันนี่เนาะ
ท่านครับผมครับ
เออพี่น้องเนี่ย ตอนนี้ยังสิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับเราจะไปไหนต่อก็ต้องรอติดตาม ใกล้ถึงหน้าด่านแล้วพี่น้องเนี่ยขึ้นดอยนี้ไปก็ถึงหน้าด่านแล้วครับ โอ้
งั้นไปลง
มาถึงแล้วนี่เหรอที่เราเห็นไกลๆเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับคาสิโน ฝั่ง
หาเงินก่อนกลับบ้าน
ด่านช่องสงามมีคาสิโนเดียวนี่เลยใหญ่ด้วยนะกี่ชั้นไม่รู้นะ
อันนี้ผมไม่รู้นะว่ากี่ชั้นนะ
อืม นี่มาถึงแล้วถึงชายแดนแล้วครับพี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
โอ้สนุกมา
จะได้กลับบ้านแล้วเป็นยังไง
ก สนุกที่สุดเลย
อาหารก็อาหารก็ถูกปากผู้จัดการมากที่นี่
โอ้ว่าจะมาไดเอทซะหน่อยค่ะไม่
กินทุกร้าน
ทุกร้าน
เบิ้ลสองด้วย
ป่ะ
อาหารถูกปาก
เบิ้ลเบิ้ลทุกร้าน
เบิ้ลทุกร้าน นะมาถึงแล้วพี่น้องแค่นี้เองก็ถึงก็เตรียมตัวกลับสู่มาตุภูมิครับพี่น้อง อัลลอฮ์
หน้าด่านก็มีกับข้าวเยอะ
นี่หน้าด่านนี้ก็มีปิ้งเป็ดปิ้งไก่กัน
อังเค็มพอ
เดี๋ยวเราสแตมป์ออกฝั่งเดิมแล้วครับ
ครับครับผมฟังเดิมครับที่เดิมแค่นี้ไปก็ฟังฟังไทยก็อยู่สายมือเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเก็บข้าวเก็บของกันก่อนพี่น้อง ครับ
มีโอกาสต้องไปเที่ยวอีกแน่นอน
จ้าพี่น้องก็มาถึง หน้าด่านแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์แล้วเราก็จะกลับสู่มาตุภูมินะครับกลับสู่บ้านเราแต่ว่ายังมีอีกหลาย
ค่ะ
อี พี ที่เราจะ กว่าจะถึงเชียงรายนะต้องขอขอบคุณพี่ก้าวนะครับใครเพื่อนๆใครคนไหนสนใจอยากมาเที่ยว
ค่ะ
กัมพูชาโตนเลสาบเสียมเรียบนครพนม
นครวัด
นครวัดอะไรนครธมก็ติดต่อพี่ก้าวได้ตามไอ
นครธม ครับผม ครับผม
ดี ไลน์ที่อยู่ใต้นี้เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สแกนคิว อาร์ Code แล้วก็มาเที่ยวได้เลยนะ
ค่
ครับผมขอบคุณมากยังไงก็
ครับพี่น้อง
ะ
ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ด้วยแล้วกับกับกับ
จ้า
พี่น้องคนไทยนะครับผมและ
เอฟซีที่ทางไทย
ครับผม
เอฟซี ทุกท่านนะครับผมที่มีความสนใจอยากจะมาเที่ยวในกัมพูชาหรือหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่ในประเทศของกัมพูชานะครับผมหรือจะเน้นมาที่ปราสาทนครวัดนครธมปราสาทไทยซีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถติดต่อหรือผ่านของพี่ได้นะครับผมอาจจะเป็นโปรโมชั่นสำหรับท่านที่จะติดต่อของ
ได้ครับ
ลุงลุงเด่นใช่ไหมครับผมครับผมก็อันนี้นะครับแต่
ครับครับครับอ่า
อืม
ยินดีโดยยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับก็ยี่สิบสามชั่วโมงนะขออีกชั่วโมงนึงขอพักผ่อนนะครับผมโอเคครับผมครับครับ
ได้ราคาพิเศษได้ราคาพิเศษ ขอบคุณพี่ก้าวมากนะครับมาแล้วเจอกันนะ
ขอบคุณค่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันนะครั
ะ
ผมครับผม
บครับ ไปเจอกัน
ขอบคุณพี่ก้าวนะคะจ้ะไป
เดี๋ยวผมปิดเอ็มไป
ตื้อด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 ื้อไม่ลืมอะไรกันแล้วนะเออเธอก็เธอกระเป๋าเออแล้วก็ใบนะ นี่
ใบใบที่เราตรวจโควิดเอาไหม
ไม่เอา
ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้แล้วครับผม
ไม่เอาเนาะ
ตอนมาเรายังไม่ได้ใช้เราจะใช้ตอนกลับได้ยังไงเธอสแตมป์ที่เดิมนี่แหละครับ
ที่เดินที่เดินเดี๋ยวเราผมจะ
อ่าโอเคไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะเดินข้ามฝั่งไทยแล้วครับ
ก็ตามถ่ายภาพ
ของกัมพูชามานะครับเข้าปั๊มของไทยต่อนะครับพี่น้อง แล้วพี่กาวมาส่งถึงฝั่งไทยเลย
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเจอกัน
ครับครับผมครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ครับทริปหน้ามีโอกาสอยู่เนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับมีอะไรทักมาเลยครับผม
ขอบคุณครับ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 
อ่า
ไป
เชิญเลยครับผม
ถึงแล้วเป็นยังไง
ยังไงเห็นแล้วแล้ว
เห็นรถอยู่เหรอ ไปรถเราจอดอยู่ข้างใน
โอเค
กลับมาถึงมาตภูมิอย่างปลอดภัย น่าเที่ยวกว่าที่เราคิดไว้ก็โอเคนะ
ก็ถือว่าโอเคค่ะก็เป็น
เออ
หนึ่งที่เที่ยวที่
ขับรถไปได้เดี๋ยวถ้ามี อี พี ต่อไปผมจะขับรถไปโชว์ให้ดูว่า ก็ก็ปลอดภัยดีอยู่นะขับรถได้ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาไม่ยุ่งกับนักท่องเที่ยวเขาไม่มีแต่มีแต่อำนวยความสะดวกครับ นะก็ไปถามนี่เขาบอก
ก็สอบมาสอบถามนักท่องเที่ยวตลอดเนาะว่าสนุกไหม
อ่าเขามีแต่มีแต่ใส่ใจมีแต่มาดูว่าเราเป็นบริษัทท่องเที่ยวแล้วเรามาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยให้ดูแลเรามากกว่าไม่มีแบบตั้งด่านแล้วคอยมา
อ่าปลอดภัยหรือเปล่า
จับผิดจับผิดอย่างนั้นไม่มี ไปแล้วเห็นแล้วก็ โอ้ทางนี้เออกุญแจอยู่ที่เธอนะ
เดี๋ยว
ก็ก็ดีนะ อ้าว
พอรถแรก
สตาร์ทติดบ่นอมาถือหอไทยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แบตเมิดเนาะ
วันนี้เราจะไปที่ไหนดีอุบลอุดรหนองคายขอนแก่น ชัยภูมิ
ไม่ว่าเป็นแบตเมิดบ่
ฮะ อ่าละละละ สุราษฎร์สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
แบตเมิด
ไปสุดเขต ทั่วแคว้นแดนอีสาน
เอาเอาเอาของมา
โอ้ เดี๋ยวเช็คของแป๊บหนึ่ง โอ้ฝนตกหลายพี่น้อง น้ำเต็มรถมาที่นี่
เขาล้างรถให้เรียบร้อยเลย
โอ้ฝนตกหลายโอ้แต่ละเก้าอี้แคมปิ้งพี่แช่น้ำเลย ฝนตกหนักมากโอ้เปียกหมดเลยนะนี่เนาะแสดงว่าที่ด่านนี่ฝนตกหนักมาก อ่ะเก็บกระเป๋าให้ป้าป้าหน่อย อึบอึบ เราจะลุยกันอีกหลายวันอยู่นะพี่น้องนะกว่าจะถึงบ้านนะครับเพราะว่า มันมาไกลก็ต้องเที่ยวให้มันแบบ อิ่ม ตอนนี้อิ่มอย่างเดียวคือเงินแหละเงินเริ่มจะไม่อิ่มครับพี่น้อง น่าจะหมดไป
กีก็ไปประมาณ
เงินดอลลาร์ก็สองหมื่นหมดแล้วอะแต่ว่าเงินบาทนี่ก็เหลือไม่ถึงหมื่นแล้วแลกเงินมาสี่หมื่น เหลือเงินบาทอยู่เท่าไหร่ไม่รู้พี่น้อง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูจัด
เดี๋ยว
ระเบียบรถก่อนนะ
ขอดูเงินบาทก่อน เงินบาทเหลืออยู่กี่พันไม่รู้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกประมาณห้าหกพันนะ ใช้ให้ไม่ให้เกินสี่หมื่นได้ไหมทีนี้ไม่ได้มั้งเดี๋ยวค่าน้ำมันรถกลับเชียงรายอีกก็น่าจะ ต้องเติมอีกเต็มถัง สักสองพันน่าจะเต็มครับ
มา
ไป อ่ะ อึ๊บโอ้หนักอึ้งหนักอึ้ง มีที่ใส่ไหม
เอาถือนี่ก่อน
คุณพี่น้องดูการท่องเที่ยวเรา สมย้ายบ้านเนาะ เหมือนย้ายบ้านเลย เราได้แบรนด์เนมมาคนละชิ้นด้วย ซื้อที่นู่นถูกหน่อย
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวก่อนตะกร้าใหญ่เกินเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ดูเอา เอาไปเลย ปิดปิดเอา อย่าไปซื้อรถแคปเด้อบ่มีมองไซน้ำเพลินเด้อ อ้าวไปเขามีห้องน้ำไหมเธอ ปวดฉี่เหมือนกันเออนู่นห้องน้ำอยู่หน้านู่นห้าบาทนะ ไปฉี่ข้างทางก็ได้ปะ ไม่มีเหรียญไม่มีไม่มีเงินบาทแล้วตอนนี้เหลือแต่เงินเงินเรียว มีแบงค์ร้อยเรียวอยู่ นี่ มีแต่เงินเรียวเงินเมื่อกี้ก็ให้พี่เขาไปหมดเลยเงินบาท กับเงินเรียวพี่เขายืมเราอีกเมื่อกี้แหละเธอที่จ่ายค่าแก๊สอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออแถมให้ทิปพี่เขาไปอีกต่างหาก อ่ะพี่น้อง ปึ๊บ หลอกให้อายหลง ใจพะวงร้าวรอน
ไปทริปนี้
รักเข็มขัด เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
จ้ะถอดรองเท้าก่อนขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน
กุญแจรถฉันอยู่ไหน
นี่ไงฉันเอาให้เธออยู่ตรงนี้ไง ปะโถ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 
อ่ะ
สตาร์ทติดอยู่เหรอ
โอ้ย รถคันนี้มันจอดสายจอดแต่แล้วไม่ได้ขายขี่เลย
จอดอยู่บ้านเป็นปีๆมา
รถสายจอดได้เขาดิ ซื้อมาขี่หมื่นกิโลถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อื
ซื้อมาตอน
ม
วิ่งวิ่งได้หมื่นกว่าโลมั้งไม่ได้ไม่ถึงหมื่นโลเลย
โอ
แต่ว่ามาขับ้ไกลๆขับรถนี่มันดีนะมันแบบสมรรถนะมันแบบ มันเหมาะมาเที่ยวกลางไกลอย่างเงี้ย
เราจะไปที่ไหนกันต่อนะ
ไม่รู้
อุบล
ไม่ไม่อาจจะเข้าตัวเมืองศรีสะเกษก่อน
โอเคไปกิน
ศรีสะเกษแล้วก็อาจจะไปอุบล หรือว่าไปไหนยังไม่รู้ครับต้องตามกันไปยาวๆพี่น้องเมื่อวานอันนี้โทรมา โรงเรียนอยู่แถวนี้ไหม
อ๋อคุณอันแน่เหรอ
เออป่านนี้อันนี้มันทัวร์โทรมาว่าโรงเรียนอยู่แถวนี้ไหมว่าจะชวนมาแคมปิ้งกันสักหน่อยที่ไหนไม่รู้อ่ะอยู่แกบอกแกอยู่แถวสุรินทร์ อยู่แถวสุรินทร์อยู่แถวบุรีรัมย์อะไรเนี่ยแหละเมื่อคืนบอกถ้าอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวชวนมานอนแคมปิ้งด้วยกันก็บอก
ลองโทรถามอีกสิเผื่ออยู่แถวนี้อยู่
เขาบอกถ้าถ้าไม่มาวันนี้เขาจะกลับนครปฐมเลยใช่ไหมหรือว่า
อ๋อเขาจะกลับบ้าน
อ้าว มาถึงแล้วพี่น้องขี่เรือนี้หรือเปล่าเธอ
ใช่
พี่ก็งงนะ ไปพี่น้องเราก็จะเดินทางกันต่อก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการเดินทางมีโอกาสลองมาเที่ยวดูก็ ดีนะ
ค่ะ
แต่คนไม่เคยไปก็อาจจะไม่ดีแต่เราไปแล้วสัมผัสก็ดี
แต่คือของเราไปเรามีไกด์ด้วยไง
อ่า เนาะ
ถ้าถ้า เอฟ ซี อยากไปเที่ยวที่แบบว่าสนุกสนุกหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ต้องมีคนในพื้นที่หน่อยเนาะ
ค่ะหนูขอแนะนำมีไกด์ดีกว่าเพราะว่าการสื่อสารมันอาจบางบางจุดมันอาจจะแบบสื่อสารกันไม่รู้เรื่องจริง
แต่ถ้าได้ภาษาอังกฤษมาคล่องๆก็เที่ยวได้ครับเพราะที่นี่เขาก็พูดภาษาอังกฤษคล่อง
ใช่ใช่ใช่ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษมาเที่ยวสนุกเลยค่ะไม่ต้องมีไกด์ก็ได้เพราะว่าที่นี่ปลอดภัยอยู่
ครับ ครับ นะ
อ่ะ
ดูเส้นทางการเดินทางมาหน่อยที
ไปต่อเลยค่ะเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะคะเดินทางกันต่อแล้วนะเรียนนะ
ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่น้องจะไปในต่อรอติดตามเป็นกำลังใจในการเดินทางครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น Family
จ้ะควบกล้ำเลย
เจอกันใหม่อี
ควบเลยนะ
พี หน้ากลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับพี่น้องกลับสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยแล้วเราก็จะลุยกันต่อนะฝากเป็นกำลังใจในการเดินทางของเราต่อไปด้วย